อันนี้เป็นสถานีคาวากูจิโกะนะครับ ก็เป็นสถานีที่เพื่อนๆน่าจะ มา กันหลายคนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะบอกวิธีการเดินนะครับสำหรับคนที่จะไปถ่ายรูป นี่นะครับฟูจิสวยๆตอนด้านหลังสถานีคาวากูจิโกะนี่ก็สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าจะเดินไปที่ Lawson เมื่อกี้นะครับ ก็คือ ออกจากสถานีมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เดินไปทางเส้นนี้นะครับ ก็สามารถไปที่จุดถ่ายรูปเมื่อกี้ได้ แต่ว่าพูดถึงสถานีคาวากูจิโกะเองก็สวยนะครับ ก็สามารถมาถ่ายด้านนี้ได้เหมือนกัน ไม่ยากเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดินมา แล้วก็จะเห็น Lawson อยู่ตรงนู้นนะครับ ด้านซ้าย ออกจากสถานีมาเลี้ยวซ้าย
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าสถานีรถไฟคาวากุจิโกะนะคะสำหรับใครที่นั่งรถไฟมาก็สามารถมาลงได้ที่นี่นะคะ แต่ว่าชินคังเซ็นไม่ผ่านนะคะ ก็ตรงนี้เป็นเหมือนกับแลนด์มาร์กนะที่ใครมาแล้วเนี่ยต้องมาแวะเช็คอินถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ พิกัดนี้เลย
ตอนนี้เราก็เดินมาที่ แวะที่ศาลเจ้า
โอมุโระเซงเกนจินจะนะคะ
เป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ใน
ใช่
แถบฟูจินะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ถ้าเพื่อนๆมาฟูจิก็แนะนำมา เพราะว่าเรามีพิกัดเด็ด ในการถ่ายฟูจิวันนี้นะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าพิกัดเด็ดตรงนี้ เราสามารถเดินทะลุออกมาจากศาลเจ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็
ก็แวะไหว้สักการะศาลเจ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปชมฟูจิ
ใช่ ครับ
ระหว่างทางที่เพื่อนๆเดินเนี่ยเดี๋ยวจะมีไฮไลท์นะคะที่ชาวญี่ปุ่นบอกว่า ศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องของความรัก สิ่งนั้นก็คือ
เขามีผูกผ้าไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่อันนั้น
ผูกเชือก
เป็นต้นซากุระนะคะที่เป็นรูปหัวใจ
ครับ เดี๋ยวสาวแซ่บพาไปดูหน่อย ยังไงอะไรยังไง
นี่
นี่นั่นเอง
นี่นะคะ เป็นรูปหัวใจต้นนี้จะอยู่ ไม้อะเป็นรูปหัวใจโดยธรรมชาติ
อ่า
คนญี่ปุ่นก็เลยมีความเชื่อว่ามาขอพรเกี่ยวกับความรักจะได้สมหวัง
อ่า โอเค
เป็นพิกัด
เป็นพิกัดอีกอันหนึ่งนะครับที่แนะนำตอนนี้ทางศาลเจ้าเขากำลังมีงานนะเขาก็เลย
ปีใหม่
ในช่วงปีใหม่เขาก็เลยประดับโคมกันนิดนึงนะครับ เพื่อให้ประชาชนท้องถิ่นมาขอพร ในช่วงวันปีใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินกันไปที่พิกัดเด็ดอีกพิกัดหนึ่งนะครับ วันนี้อาจจะเนี่ยมีคนไปถ่ายกันเยอะเลยนะ วันนี้อาจจะไม่เห็นฟูจิหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปดูนะครับ
ย้อนแสง
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะ
ระวัง
รถเยอะนะครับ ก็เป็นพิกัดที่ทางเพจเราได้ลองลงไป เมื่อหลายปีก่อนนะ วันนี้ฟ้าใสก็เลย ว่าจะมาลองถ่ายให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมานะ เดินออกมาจากช่องทางออกของศาลเจ้าแล้วเลี้ยวขวานะครับ นี่นะครับจะเห็นใหญ่มากเลยเนาะ เป็นพิกัดมหาชนนะครับที่คนญี่ปุ่นเขาชอบมาถ่ายกันนะ เพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นตรงกับถนนนะ ที่ถ่ายเราจะเห็นฟูจิชัดเจนเลย ใช่ไหมครับ เห็นกันไหมเอ่ย
นี่นะคะก็เป็นพิกัดที่ใครมาก็อยากจะมาถ่ายรูปฟูจิซังนะคะอันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะมาให้อบลุงช่วยถ่ายภาพให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามาคนเดียวนะ สวยไหมไม่รู้ แต่น่าจะสวยอยู่แต่ว่าเป็นมุมย้อนแสงนะคะหน้าก็อาจจะมืดนิดนึงเนาะ นี่ก็เป็นศาลเจ้านะคะที่มีชื่อว่าโอมูโรเซงเกนจินจะนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้ามาขอพรกันนะคะ ศาลเจ้านี้ก็คือเป็นศาลเจ้าที่ปกป้องภูเขาไฟฟูจินะเรามากันในวันที่2มกราคมนะคะชาวญี่ปุ่นก็ แวะเวียนมาขอพร เอาฤกษ์เอาชัยในวันปีใหม่กันนะคะ ก็ก่อนเข้าศาลเจ้านะก็จะต้องมา ล้างไม้ล้างมือนะคะอันนี้ก็คือเป็น
ทากามิโมจิ
โมจิ นะคะที่เขาทุบให้แตกเนาะ
กินช่วงปีใหม่
ใช่ โอเคช่วงนี้ก็โคโรนานะคะก็เลยไม่มีกระบวยผักนะ มีแต่น้ำที่ว่ามา โอเค อันนี้ก็เป็นม้านะคะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปไหว้พระขอพรกันนะคะ นี่นะคะเรามาในช่วงเทศกาลวันปีใหม่นะที่ศาลเจ้าโอมุโระเซนเกนจินจะเนี่ยเขาก็มีวงล้อนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีประจำทุกปีนะคะก็จะมีแค่เฉพาะช่วงปีใหม่เท่านั้นนะคะเมื่อกี้ก็ไปถาม เจ้าหน้าที่นะคะเขาก็บอกวิธีการเดินนะเดี๋ยวสาวแซ่บก็จะเดินเพื่อขจัดปัดเป่าโชคไม่ดีแล้วก็รับแต่สิ่งดีๆนะคะก็เดี๋ยวไปกันเลยให้เพื่อนๆขอพรไปพร้อมกันนะคะ ให้พี่ยบลุงไปขอพรบ้างนะคะ สาวแซ่บไม่ทราบเหมือนกันว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรนะคะ แต่มักจะพบได้ในช่วงปีใหม่ของแต่ละศาลเจ้านะ เขาก็จะเดินเป็นเลข8เนาะ แล้วก็ อีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็เดินเข้าไปขอพร เทพเจ้าในศาลเจ้า ถ้าไม่ถามมิโกซังเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ยมี Lucky Bag ด้วยอะ นี่ของเด็ก นี่คอกวัวลาก นี่นะคะก็ทางศาลเจ้าเนาะพอครบปีใหม่เขาก็จะเผาพวกเครื่องรางต่างๆนะคะที่ ผู้มีจิตศรัทธาเนาะซื้อก็เอามาคืนที่ศาลเจ้าเขาก็ทำพิธีการเผา ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงทางขึ้นเจดีย์แดงแล้วนะคะ หลังจากที่เราจอดรถนะ อันนี้ก็คือเป็น parking เนาะที่จอดรถแล้วก็เดินข้ามมานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันทางนี้นะ ทางขึ้นก็จะคนละทางกับ ที่เพื่อนๆมาจากรถไฟเนาะ โอเค เดี๋ยวสาวแซ่บเดินขึ้นบันไดก่อนนะ ตรงนี้พอขึ้นมาจากตรงที่จอดรถนะคะ ก็จะเจอกับศาลเจ้าเนาะ ก็คนส่วนใหญ่ก็จะแวะ สักการะขอพรกัน ที่จุดนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเจดีย์แดง นะคะ ก็เป็นศาลเจ้าที่มีชื่อว่าอาราคุระฟูจิเซนเกนจินจะนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณใกล้กับที่จอดรถก่อนที่จะไปเจดีย์แดงนะ ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยก็นิยมมาขอพรกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องขอพรให้ปลอดภัยนะคะ เกี่ยวกับ การเดินทางเนาะ ยานพาหนะต่างๆ รวมถึงคุ้มครองคนในครอบครัวให้ โชคดีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยดังนั้นในช่วงวันปีใหม่จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ เดี๋ยวเราไปขอพรกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเครื่องรางปีใหม่นะคะ ของคนญี่ปุ่นที่มักจะ ซื้อไปไว้ ที่ออฟฟิศหรือว่าที่บ้านนะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายๆกับคราดนะคะ ในไซส์ต่างๆกันนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าถ้าเกิดกิจการดีขึ้นในปีต่อๆไปเนี่ย ไซส์ของเครื่องรางก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ตามความโชคดี ก็คล้ายๆกับเครื่องรางของไทยเหมือนกันเนาะ ส่วนด้านข้างนะคะ นี่ก็เป็นศาลเจ้าเล็กๆนะคะ ก็ เดินเข้ามาขอพรกัน ด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือเป็นการนำเครื่องรางที่ซื้อไว้แล้ว ผ่านไปแล้ว1ปีเอามา เปลี่ยนที่นี่นะคะ ช่วงปีใหม่คนก็นิยมนำมาคืนเปลี่ยนใหม่แล้วก็ซื้อใหม่กลับไปบูชาค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่อยู่ตรงข้ามศาลเจ้าก่อนขึ้นเจดีย์แดงนะคะ เขาก็มีฟู้ดทรัคนะคะ เป็นร้านขายของกินนะ ขายดังโงะโคโรเกะนะคะ ซอฟต์ครีม เครื่องดื่มต่างๆนะ เดี๋ยวไปโฉบให้ดูนิดนึง อ๋อ มีแบบ เป็นพวกไก่ทอด ซอสเซจนะคะ อเมริกันด็อกกุ แล้วก็อันนี้เป็น traditional โซบะนะคะ อูด้ง เผื่อว่าใครหิวก็แวะกินตรงนี้ได้นะคะ วิวสวยมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นจุดที่เราจะเดินขึ้นบันไดหินต่อไปยังเจดีย์แดงนะคะ ซึ่งบันไดหินเนี่ยมีทั้งหมด 398 ขั้น มาฝึกสมรรถภาพกันนิดนึงนะ ถ้าพร้อมแล้วลุย นี่นะคะ จริงๆเขาก็มีอีกเส้นทางหนึ่งนะ เป็นเส้นทางสำหรับรถเข็นขึ้นนะคะ เดิน ดูเรื่อยๆ อันนี้สาวแซบเอง ด้านหลังสาวแซบก็จะเป็นภูเขาไฟนะคะ แต่เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็น นักวิ่งก็นักวิ่งเถอะ เจอบันได 398 ขั้น อาจจะมีหอบได้ แต่เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ เป็นเส้นทางที่ ถ้าใครมีรถเข็นเนี่ย ก็ไปทางนี้ได้ หรือว่าผู้ใหญ่ ที่แบบก้าวบันไดไม่ไหวก็ไปทางนั้นนะคะ
วิวตรงนี้ก็สวยแล้วนะครับครึ่งทาง เหนื่อยยัง
เหนื่อย พูดไปเดินไปไม่ได้ ถึงแล้วนะคะทุกคนกับการ ขึ้นบันได 398 ขั้น เหนื่อยมาก มีเสียงหอบด้วย อันนี้ก็เป็นเจดีย์แดงนะคะ เดี๋ยวเรา กำลัง จะเดินขึ้นไปยังจุดชมวิวนะคะ มีหอบนิดหน่อย ฟ้าสวยมาก เมืองที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านล่างนะคะ เป็นเมืองฟูจิโยชิดะ สามารถชมวิวแบบพาโนรามาได้ พร้อมภูเขาไฟฟูจินะคะ ฮะ
สาวแซ่บเป็นไงบ้างแต่ถ้าก็ถ่ายของเขานะ
ใช่ อ้าว พี่โอ๊คอยู่ในฉากหน่อย
เปิดหน้ากากเลย
ขออนุญาตเปิดหน้ากากนะ
เหนื่อยมากเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะ
เหนื่อยมาก 398 กับที่เราเดินมา เหนื่อยหอบๆเลยค่ะ อันนี้ให้เพื่อนๆดู เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ ที่ใครมาฟูจิต้องแวะนะ ก็ชูเรโตพาโกด้าหรือว่าเจดีย์แดงนั่นเอง ที่เนี่ยสวยทุกฤดูกาลนะคะ เราไม่เคยมาฤดูหนาวเนาะ ก็ที่ไม่มีต้นไม้ใบไม้แล้วนะ มีต้นไม้ที่เพื่อนๆเห็น ต้นไม้เหล่านี้นะคะ ก็คือต้นซากุระนะ ถ้าใครมาช่วงสปริงก็จะได้ วิวของซากุระด้วย อันนี้เราเดินมาให้ดูวิวเมือง
ไม่ใช่ได้
ฟูจิโยชิดะนะ
นี่อุณหภูมิ2 องศา
โอเค ตอนนี้ 2 องศาค่ะ
อืม
ถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวเจดีย์แดงนะ ซึ่งสาวแซ่บมาช่วงบ่ายนะ เป็นช่วงย้อนแสงก็จะถ่ายรูปนิด ยากนิดนึงนะคะ ก็ใครคิดถึงเจดีย์แดง วันนี้ก็คงสมใจแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีต้นซากุระไม่มีต้นเมเปิลนะ เพราะว่าเรามาช่วงหน้าหนาวเนาะ กิ่งก้านก็เหลือแต่กิ่งก้านใบร่วงไปหมดแล้ว ให้ดูบรรยากาศนะคะ คนไม่แน่นมากนะแต่ก็พอมีนิดหน่อยค่ะ
มันไปยืนตรงนั้น อืม
ก็ ช่วงนี้เว้นระยะห่าง อย่างห่วงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นญี่ปุ่นนะคะ ที่มากัน จากด้านล่างนะคะ เดินขึ้นบันไดมาทั้งหมด 398 ขั้นเนาะ เพื่อมายังจุดชมวิวตรงนี้นะคะ ก็มีเจดีย์ 5 ชั้น เป็นสัญลักษณ์เด่นให้เราได้เห็นภูเขาไฟฟูจิแบบเต็มๆ อันนี้นะคะก็เป็นโซบะกับผักภูเขานะคะ ที่เราแวะกินกันที่เจดีย์แดงนะ ก็ 500 เยน
อืม
ให้พี่อบชิมให้ดูหน่อยค่ะ ระหว่างที่พูดไปก็มีเสียงตามสายของข่าววิทยุแทรกเข้ามานะคะ
อืม
พี่อบไปเอาอาหารต่อนะคะ เนื่องจากเดินขึ้นบันไดเกือบ 400 ขั้นแล้วก็หิวนะคะ เราก็เลยมาสั่งอาหารกินกัน นี่นะคะ ก็เป็นผักภูเขา เป็นผักเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่มักจะ กินคู่กันกับโซบะนะคะ ในวันปีใหม่เราก็กินโซบะ เพราะว่าเชื่อว่าเราจะอายุยืนแล้วก็โชคดีนะคะ ใส่พริกนิดนึง นี่โซบะ อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวาราบิหรือเปล่าไม่แน่ใจ ในซูเปอร์มาร์เก็ต อ๋อนี่วาราบิอันนี้นะคะ อันนี้คือวาราบิ ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขาย พี่โอ๊คเต็มไม้เต็มมือเลย อันนี้เพิ่มเนื้อสัตว์
จัมโบ้แฟรงค์
จัมโบ้แฟง อ่ะ ชิมจัมโบ้เลยจ้า
โทษทีเมื่อกี้เรียกพอดี
เดี๋ยวช่วยคีบอันนี้ไว้ก่อน
อร่อยมาก
กินตอนหิว
พอไปได้แต่ว่าไม่ได้
ไม่ได้ที่สุด
ประทับใจมากพอผ่าน
แก้หิวแก้หิว
อืมก็หิวก็หิว
โอเค เรามาโซโล่กันต่อที่โซบะ
อืมเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ
วันปีใหม่เราก็กินโซบะนะ เราจะได้อายุยืน <laughs> เป็นไงบ้างคะ
อืม
อร่อยไหม
อืม มันก็จะ จริงๆโซบะมันจะคล้ายๆกันหมดนะ
ใช
ไม่ได้ค่อยได้แตกต่างกันลองผักแล้วกันนะ
่ ใช่ลองผัก ผักภูเขา
หอมดี
เขาว่ากันว่าผักภูเขา
สำหรับคนที่กินเวจนะ กินเจนะกินได้เนาะ
ใช่ กิน vegetarian นะคะไม่กินเนื้อสัตว์ก็กินได้อืม
อืม แก้หิวได้นะ
ใช่แล้ว
คงไม่ได้ มาหวังจะแบบอร่อยสุดยอด
อืม
อืม
กินหน้าศาลเจ้าด้วยเนี่ย <chuckles>
โอเคกินก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวซัน สาวแซ่บลองชิมดูหน่อยแล้วกัน
อ๋อให้เขาชิมเหรอ ชิมนะเด้อ ใกล้ๆหน่อย มันจะมีกลิ่นอะ เป็นกลิ่นผักภูเขาเนี่ยแหละ
อืม
เดี๋ยวกินวาราบิหน่อย อืม ต้องกินกับพวกผักด้วยอะนะคะ มันถึงจะแบบมีรสชาติ
อืม
แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันจืดก็เติมพริก
อืม
อย่างที่พี่อบเติมให้นะคะ โอเค เดี๋ยวให้สาวแซ่บไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย
นี่สาวแซ่บกินดูวิวฟูจิไปด้วยนะด้านหลังนี่เป็นวิวฟูจินะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่ทะเลสาบโมโตสุนะคะ หรือว่าเป็นทะเลสาบ ที่มองเห็นภูเขาไฟฟูจินะ แล้วก็เป็น จุดที่อยู่ในแบงค์พันของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ทะเลสาบโมโตสึก็คือเป็นทะเลสาบ1ใน5ของภูเขาไฟฟูจินะคะ นี่อันนี้ก็คือแบงค์พันนะคะ ของญี่ปุ่นนะ เหมือนไหมเพื่อนๆ คิดว่าเหมือนไหม เดี๋ยวสาวแซ่บจะลองพับครึ่งนะ เป๊ะไหมอ่ะ นี่นั่นเอง ช่วย นี่นะคะ วิวเดียวกันเลย ตอนนี้ก็เป็นยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตก แล้วก็วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ฟ้าใสสุดๆเลย ถ้ามาในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นต้นซากุระนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเนาะ ก็มีแต่ทะเลสาบค่ะ เอามาให้ดูอีกที อันนี้ก็คือเป็นภาพที่อยู่ในแบงค์พันของญี่ปุ่นนะคะ นี่ เหมือนมากๆเลยนะ คนวาดก็วาดเก่งเนาะ และยิ่งวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะ เหมือนสุดๆไปเลย หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ